มาครับ เบิ่งคำนี้ครับผม แซ่บๆเหมือนกันกับพ่อน้องออมครับ มื้อนี้พ่อน้องออมฉายเดี่ยวครับมื้อนี้ ลูกสาวนอนหลับครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาพ้อกับพ่อน้องออม ช่องออมสินพาแซ่บคือเก่าครับผม มื้อนี้พ่อน้องออมพาพี่น้องมาย่างหอยครับ หอยบิดครับผม นี่ครับ ย่างหอยกินแซ่บๆครับ ลองเบิ่งครับว่าจะเป็นรสชาติแบบใดครับผม เคยกินบ่ครับพี่น้องเนี่ย ไปลองชิมเบิ่งกันนะครับ ย่างก่อน บรรยากาศวันหยุดครับผม นั่งย่างหอย แกล้มเบียร์ครับ วันหยุดครับผม ที่นี่เขาเตรียมเรียบร้อย ข้างบ่อครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม พ่อน้องออมตำ ย่างไปเรื่อยครับ มาลองชิมเบิ่งกันครับว่าสิแซ่บบ่ นี่ครับ โอ้ ได้การแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ข้างบ่อครับนี่ บรรยากาศใต้ฮ่มไม้ครับ ขอบบ่อครับ ปลาดุกก็มีครับนี่ มีโตใหญ่นะครับปลาดุกอะ แต่ว่าหากซิดเบ็ดเห็นบ่กินครับ เมื่อน้องๆเขาเอาเบ็ดลองซิดเบิ่งบ่กินครับผม กินก็หลุดคือเก่าครับ มันคายออกครับ มันรู้ครับ ว่างๆมาเล่นนำพ่อน้องออมเลยครับ บรรยากาศครับ ลองบ่ เนาะ เนาะ บรรยากาศนะครับ กดบึบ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 เลย นี่ครับ พ่อออมลองเบิ่งพ่อออมเคยกินเพิ่น ได้ซื้อมาลองเบิ่งครับ มาเลยครับกินน้ำพ่อออมครับผม รอ หอยสุกครับ แซ่บครับผมน้ำจิ้มพ่อออมทำเองครับ เอา ชมบรรยากาศบ่อปลาไปเรื่อยครับผม นี่ครับ หอยก็เริ่มสุกเรียบร้อยครับผมนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง กินได้แซ่บบ่ครับ เดี๋ยวพ่อออมแกะเบิ่งครับโอ้ นี่พี่น้อง ในการครับ เริ่มสุกแล้วครับ แกะออกครับโอ้ห่อนพี่น้องเลย ห่อนครับ ฮะพ่อน้องออมชิมให้เบิ่งครับบาดนี้ เน้นๆครับ กรึบๆดีครับคือหอยคางเนาะ อันเดียวกันได้กับหอยคาง คล้ายๆกันครับ ว่าหอยแครงก็ได้ หรืออู้ เฮ้ย มันตัวนี้พี่น้อง นี่ไปน้อยครับ โอ้บรรยากาศวันหยุดพี่น้องเลย นั่งอยู่ข้างๆบ่อปลาคือเก่าแล้วพี่น้อง มีอย่างมากมายครับผมเมื่อยจากงานเท่ากับมากินแบบนี้นะครับ สบายๆครับผม วันจันทร์สู่งานต่อครับ มาพี่น้องคำเนี่ย หยดติงๆเอา ลองดู แซ่บคือเก่าครับผม ไปลองมันเด้อครับพี่น้อง พอออมเพิ่นลองว่าแซ่บน่ะ ให้พี่น้องมาลองเบิ่งครับหอยบิดครับผม เนื้อแน่นครับ ลองเบิ่ง คือเก่าครับผม จิ้มซีฟู้ดสูตร จัดจานนี่ครับ เด็ดคือเก่าครับ น้ำเก๊กฮวยครับ มาครับ เบิ่งคำนี้ครับผม แซ่บๆเหมือนกันกับพ่อน้องออมครับ มื้อนี้พ่อน้องออมฉายเดี่ยวครับมื้อนี้ ลูกสาวนอนหลับครับ คือเก่าครับผม แจ๋วครับ กินเลย เอาพี่น้อง มาเบิ่งคำนี้พี่น้องนี่ โอ้ย หอยบิด เขาว่าหอยบิด บิดไปทางนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง สดเลยครับ แจ๋วครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พ่อน้องออมด้วยครับ มักกดไลค์ครับผม ถูกใจกดแชร์ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนครับผม ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับ ท้ายนี้พ่อน้องออมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ คันถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อน้องออมครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อออมทำคลิปต่อไปครับ ครับ